สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้มาเจอ
พบจากเจอ
พลอย
ไป
แพร
แพ
พิน
ดี Channel
<laughs> วันนี้จะมาทำอะไรคะ
จะมาทำ
มาทำ
ลูกใส่
ไม่ใช่ เราจะมาทำกำไลข้อมือกันนะคะ
อย่าทำ
น่ารักน่ารักเนาะ เป็นกำไลข้อมือ
แต่ของพี่มันใหญ่
ก็คือทุกวันก็ใส่อย่างเงี้ย
ของน้องพี่มันสูงเกิน
มันก็ดูไม่แฟชั่นนะคะ เราก็เลยสั่งนี่มาลูกปัดนะคะ
ถ้าเป็นแส้คอก็ได้เหรอ
ลูกปลาแซ่
ลูกปัดมีลูกปัดตัวหนังสือ แล้วก็ลูกปัดใส่สีชมพู ลูกปัดใส่สีม่วง ลูกปัดใส่สีชมพูอ่อน ลูกปัดใส่สีลูกปัดใส แล้วก็ลูกปัดใสสีฟ้า แล้วก็สีขาว สีดำ สี
จะไม่มาดู
แดงสีม่วง สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีส้มนะคะ ที่เราสั่งมาก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นี่คือของแถมที่ทางร้านอะไรนะ แถมมาให้นะคะ เป็นเชือกที่ยืด
โฮเล่
ไม่ยืดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็หมวดละ
โฮ เล่
25 บาทค่ะ
โฮ เล่
ไป เราไปดูกัน
โฮเล่โฮ
ขั้นตอนการทำ แพรพินมาสอนกันขั้นตอนการทำทุกคนหน่อยซิไป ขั้นตอนการทำต้องทำยังไงคะ
เอาเสื้อมาก่อน เสื้อมาหนูก็เปิดฝา
ตาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะก็เปิด
มา เดี๋ยวสอนนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำเชือกที่ยืดได้เนาะมา วัดตามข้อมือตัวเองเลย มา
จะง่ายๆอ่ะ
เดี๋ยว เจเจทำให้
ฉีกขา
มา นี่ อันนี้ยืดได้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ยืดได้นะคะ มา เอาข้อมือทุกคนมา ข้อมือมา
ไปวัดกันก่อน ไม่ไปอยากทำข้อมือ
อ่ะ จับไว้ดีๆนะ แพร นี่นะคะ พอเราวัดได้เราก็ต้องประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต้องจับไว้นะคะ อ่ะ แพรมาเร็ว
94
มา อ่ะ ไหน มานี่ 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 เอามาข้างหน้า ให้กล้องดู ว่าทำยังไงนะคะ มา เอามือไว้ที่กล้องตรงนี้ ตรงนั้นแหละ นี่นะคะ ใครมาไหน นี่นะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลย แล้วก็วัดนะคะ ไม่ต้องให้ยาวมากนะคะ เพราะมันเป็นเชือกที่ยืดได้เนาะ แล้วก็จะ เอาประมาณนี้นะคะ นี่ อ่ะ แปะ
นี่เธอแล้วของฉันสวยไหม
ไหนอ่ะ แป๊บนึงนะ เอาข้อมือมาใหม่สิ
นี่เธอแล้วของฉันสวยไหม ฉันเปิดฝา
โอเค อ่ะ จะไว้ห้ามไม่หาย พี่ก็จะทำของพี่ด้วยนะคะ
โอ๊ยทำไมแกะไม่ได้น่ะเธอสิ
อยากทำด้วย
มันใกล้กัน
ใกล้เกินเหรอ อย่างนี้แหละ
โอเคพอแล้ว ไม่มีใครช่วย
นี่ค่ะอุ๊ย
มีการรถนะ
ดีนะที่ไม่
อย่าไปชนมัน
ช่วยทำอะไร
ฮัลโหลวันนี้พลอยแพ ซันเดย์
นี่นะคะก็ได้ละมาอยู่บนเตียงแล้ว
อาพาไม่อยู่วันเดียว
มา นี่คือลูกปัดที่ทางร้านแถมมาให้นะคะ เราก็จะใช้ลูกปัดนี้เนาะนี่ ในลายสีเลยหลักๆสีทุกคนก็คือสั่งมาในมูลค่า ไม่ทราบนะคะค่ะ มาขั้นตอนการแรกนะคะ เราก็ต้อง
ปล่อยเชือกหาย เราเล่นอยู่
มา
มาล้อ
แบตจะหมดหรือเปล่าเนี่ย มาไม่เป็นไรมา ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาลูกปัดมาใส่เลย
อายุปัดสีทัตตา
ป้าเปิดไม่ได้มัดตรงนี้ไว้นะระวังมันตกนะอยากได้สีอะไรใส่เลยนี่นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวให้กล้อง
อยากได้สีชมพูอยากได้สี
นี่สั่งมาหลากสีมากนะคะ ค่ะเราไปเริ่มวิธีการทำกันเลย วิธีการทำทำยังไงคะอยากได้ลูกปัดสีอะไรก็
สี
ใส่เข้าไปเลยนะคะนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูนี่ นี่นะคะเห็นไหมทุกคน เนี่ยเนี่ยเส้นนะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไป
เอามันตัดเกิดน่ะ
ก็มันจะตกไงเพราะว่าเจเจไม่ได้มัดตูดมันให้
มันมาตูนให้หน่อย
<laughs> ถ้ามัดตูดน้ำพินมัดเป็นกำลังข้อมือไม่ได้นะ นะมา
ได้แล้วน้องอาม
เก่งมากค่ะ เป็นกำลัง